ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปลอมตัวไปปล้นคนบนเกาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะปล้นใครได้หรือเปล่าโคตรเข้าอ่ะ
เอากีตาร์ไปด้วยไหม
จะเอาดีๆ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไป
พี่ไปดีดให้เขาพี่เขาไปดีดให้ศพฟังเหรอพี่
แสงอุตสาไง
ก็เฮียแล้ว
แต่กูสาใครเขาพกกีตาร์วะ
เอามูรายามิไง
<laughs> อันนั้นดอกไม้เปล่า
หน้ากากนี่ต้องเปลี่ยนนะเดี๋ยวคนอื่นจำได้
โอเคโอเค
มูระยะนี้ตัวเหี้ยอะไรวะ นารุโตะภาคไหนอ่ะ
ใครเป็นใครเนี่ยเฮีย งงไปหมดแล้ว
ดูรองเท้าดิพี่ดูรองเท้าดิพี่โทมัสใส่รองเท้า
เอามาหน่อยเอามาหน่อย
เลขอะไร
เซลล์อยู่คนเดียวเอาไว้อะไรวะ
เอามาหน่อย 283
283ที่อะไร
283
524โคตรโง่โคตรมั่ว
ใช่เหรอ
พี่เลขไหนนะพี่ตอมพอรอบนึงไม่ใช่เหรอ
524อ๋อไม่ใช่283เป็นเลขคนในเซิร์ฟพี่เอ๋ยคนอ๋อ ไอ้เหี้ย
ไม่อย่าเพิ่งขึ้นนะ
งงไปหมดแล้วไอ้เอ๋ย
ไปโกทุกเกาะ
มันมีอยู่สองอย่างตอนเนี้ยมึงจะดักคนที่เบิกรถหรือว่ามึงจะเข้าไปนัวเลย
เข้าไปนัวเลยเราอะ
พี่เอา เซอร์ไพรส์เลยปะล่ะ
แบบ
ใช่
เราพร้อมที่จะแบบ บันเทิงอยู่แล้วอะ
ไอตูนเลขอะไร
กดกระซิบ
ลองไปดูดิลองไปดู
กดกระซิบไว้กดกระซิบไว้ก่อน
ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
มีคนมามีคนมา
เราให้มันเก็บรถอะ
แอบใต้สะพาน
ไป
เฮ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะเอาแม่งดิ
จอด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 
จอดิจอจอดิจอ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 
จอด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 
จอด
จอ
จอด
จอดจอดจอด
จอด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 
เดี๋ยวว่ามันกระทืบ
เฮ้ยบอกให้จอดเฮ้ย
ไอ้มันพูด บัมมันบัมมัน
กูบอกให้จอด
เอาอีก
บัมมัน
กูบอกแล้วให้รถดีๆมา มึงกลับไปรถดีๆมาเลยรถเราจะพังเอา
ไม่หันเลยพี่
ไอเอารถโลมาคันนึงไอรถ 50 โลไวๆอ่ะ
เออเดี๋ยวกูเอามา
ผมมีจิ๊บอยู่
ไอ้
แต่จิ๊บไป เฮีย
ฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้
แกหน่อยแก
ยกมือ
ยปล้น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 
หน่อย
เก็บเงินมา
เอาตังค์มาให้
เอาเงียบพะโล
ไอ้เงียบก็ปาดคอไปเลย เออ
คุยแล้วไม่ตื่น
เจ็บเค ลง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 มึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยมึงไม่ลงนะ
โอเคได้
บัมมันบัมมัน
ปั๊มมัน
เอารถโลมารถโลมารถโลไวๆอ่ะ
กูเบิกหนีก่อน
เฮ้ย
มาแล้ว
ไป
มาแล้ว
บัมมันบัมมัน เอาลงน้ำเอาลงน้ำไอ้เหี้ย
ลงแล้ว
มันลงยัง
พอพอพอ ไม่ได้ ปล่อยมันหนีไป
ไม่ต้องว่ายตามมัน ไอ้เหี้ย
มีคนเก็บรถมีคนเก็บรถ
เอาที่เก็บไปที่เก็บ
ฮัลโหล
ยกมือขึ้น
จะลงมาไม่ลง ไม่ลงชนเลยไม่ลงชนเลย
คุณมาลืมเลยลืมเลย
ชนมัน
มันจะหนี
ชนมัน
มันจะหนีเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ทันมันว่ามันไวนะเว้ยบักกี้อ่ะ
กลับมา
กลับมาดีกว่ากลับมากลับมา
มันทิ้งกูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เพื่อน
กลับมารับเพื่อนก่อน
กลับมากลับมาไม่ต้องไปให้มันขึ้นสะพานอ่ะ
แล้วบอกปล้นมาแล้วเหรอ
เฮียตัวหลุดรถเลย
อ้าว แล้วปล้นได้เหรอ
เอาตังค์มาให้ดิจะได้ไม่ต้องฆ่า
ไม่มีตังค์อะไม่มีตังค์อะดิ
ไม่มีก็ตายซะ
มันไม่ยอมมันไม่ยอมชน เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดียวเดียวสวยสวย
สวย
ไม่ให้ก็ตายไปซะ ถ้ามันไม่ยอมจ่ายเราใช่ไหมมันไม่ยอมจ่ายเราเราก็ฆ่าให้มันไปเกิดโรงพยาบาลนู่นน่ะให้มันเสียค่าหมอไป
ใครเดิน
เออมันโง่เมื่อกี้มัน
เสื้อขาวนะ
เฮ้ย
มีคนจ่าย
ใครอ่ะ
มันมีคนอันนี้ใครชุดขาวเนี่ย
เราเว้ย 1,000
ไม่รู้
แล้วมันเกิดได้ไงวะ
นั่นดิ
หมอก็มีนี่หว่าหรือว่า
ใช่หรอมันเกิดหรอ
ศพมันเด้งศพ
ตัวเดียวคนละตัวปะวะ
ศพว่าพี่มันเด้งศพว่า
ไม่มันเดินเลยนะ
แค่นี้เอง เฮ้ยมันเอาเพื่อนไปมันเอาเพื่อนไปเว้ย
ปั๊ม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 
เฮ้ยเอามัน
มันจะหนี
ชนชนชนมัน
ขึ้นมาขึ้นมา
ลงน้ำเลย
ทันวะ
ไป
ทันมันเหรอวะฮัลโหลทันมันเหรอ
ไม่ทันไม่ทัน
ปล่อยมันปล่อยมัน
กลับเลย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 เอ้ยมีคนมามีคนมา
เฮ้ยเอาคันนี้คันนี้คันนี้ชนชน
ช่วยด้วยมันมีคนช่วย
ไปพี่กี้ไปเบิกรถไปเบิกรถเอารถอีกคันนึงจะพังแล้วคันนี้จะพังแล้ว
โอเค
แดงคันแดง
คันแดงจะพัง
พังเร็ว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 
ข้างในพัง
เอาจัง
เฮ้ยทำไมมันมาเยอะจังฮัลโหล
เอาคันดำเลยอ่ะ
เฮ้ยแก๊งมันมาเต็มเลยเฮ้ย
มันมาเยอะ ไอ้โทมัสจอดให้รับหน่อยจอดรับหน่อย
เต็มเลย
ใครโดนบอกใครโดนบอกคันไหน
จิบขาวจิบขาว
โอเค
เอา
เฮ้ยมันคว่ำมันคว่ำ
ไป
เอามันเอามันเอามัน
เอารถจิบขาวรถ
เฮ้ยลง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 
เฮ้ยมันพลิกรถ
ลงน้ำเลย
เอาลงน้ำ
อย่างนี้มันลงไม่ได้มันต้องลงรถมันต้องลงรถ มันต้องลงรถมันต้องลงรถ
รอรอรอ
มันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
มันลงมันลง
ล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
เอามัน
ลงน้ำทุกคนเลยว่ะ เอามันเอามัน
แล้วกูชุบในน้ำด้วยกูชุบแป๊บรอกูแป๊บ
ไปแล้วจะตายแล้วสวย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 
กูชุบแล้วฮัลโหล ไอ้เหี้ย เต็มหัวเพื่อนเลยเยอะ เอาแม่งเลย
ลุม
สวย
สวย จะไปไหน
หมอออกไป เนี่ยมันโดดน้ำอ่ะ
เอาตังค์มา2,000ปล่อยกลับเลย เอามา2,000ปล่อยกลับเลย
ชุบดิชุบเดี๋ยวกินให้เลย
เอามา2,000
มันกินไม่ได้ตอนนี้มันกินไม่ได้
ให้คนโน้ตกิฟ
ไม่ มันตกจำพูดมากอีก
เดี๋ยวก็จับปล่อยน้ำซะหรอก
วิ่งไปเฝ้ารถเราไปเฝ้ารถก่อนไปเฝ้ารถก่อน
เราเข้าไปข้างในเลยดีกว่าเอ้ยจอดไปด้วย
เข้าไปเลยเดี๋ยวเขาเล่าเข้าไปเราได้นัวแน่
ปะ ไอ้คันไหนที่มันจอดทิ้งไว้อะเรางัดยางให้หมดเลย ไอ้ที่แบบของมันทิ้งไว้เหมือนเมื่อกี้
จอดงัดยางหมดเลยไปเราไปไม่ต้องไปวนแล้วไอ้ตูน
ทำไมไม่มีใครเลยวะ
ทำไมสัตว์เยอะจัง
ใครบอกว่าคนแม่งเยอะวะกูไม่เห็นใครเลยเนี่ย อะ
เจอ
เพื่อนเรา เพื่อนเรา ไหนใครบอกว่าคนเยอะวะไอ้เหี้ย
อ้าวก็มีคนบอกว่าคนเยอะ
ใครบอก
ไปพี่กำลัง
มีคน
กำลังไป
ไหนครับไหนครับ ชวนให้ไหนครับ
ขอตังค์หน่อย
ยกมือขึ้น
ยกมือ
ที่เบิกรถไง
กดยังไงฮะ
กดตัวเอง มีเงินเท่าไหร่
มีอยู่7 บาทครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ขอตังค์หน่อย
อะไรนะฮะ
ปุ้น
เลขอะไรครับ
มีเท่าไหร่
มีอยู่7 บาทครับ
ไม่เชื่อ
เอ้า มันคุกเข่าได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เอ้า ผมมีอยู่7 บาทจริงๆ
ถ้าไม่ให้2,000แพงนะ
ฮัลโหล เอ้ยมันพูดเล่นใหม่จัดเลยนะ
พี่เขาพูดเล่นใหม่
เฮ้ยเมื่อกี้ไงเงินที่ปล้นมาเมื่อกี้ก็ให้มันไป
ให้มันแทน
เลข504ครับ ขอบคุณครับ
ชีวิตเป็นของเองใช่ใช่
เดี๋ยวชวนให้
ไอ้เหี้ยเสียงกูหายไอ้เหี้ย
อะไรนะ
มีคนเดียวอ่ะ
ไม่ปล่อยมันช่างมันเป็นผู้เล่นใหม่ไงสงสาร
ไม่จริงพี่
มันเป็นผู้เล่นใหม่ไง
มันมีวิธีนี้อยู่นี่หว่าถ้าเราไปปล้นคน
เราก็ให้มันถ่ายรูปใช่ แต่คือดูสภาพดิบักกี้กับรถเต่าผู้เล่นใหม่นะ
เร็วไอ้ตูนไปอีโค
จอด
ฮัลโหลจอด ลงรถ
เฮ้ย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  เดี๋ยวกูตามไปเช็คบิล
ปล่อยมันตามไม่ทันขนาดนั้นน่ะ
ปล้นมีเงินเท่าไหร่
ผมไม่มีเงินนะผมเพิ่งซื้อรถไป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้ดู
ผมไม่มีโทรศัพท์ผมยังไม่มีเลยเนี่ยปล้นอ่ะดูดิอ่ะดูดิอ่ะปล้นดูอ่ะดิมีที่ไหนโทรศัพท์ยังไม่มีเลย
แพงนะ แพงนะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีโทรศัพท์รถก็ต้องแพง
อ่ะ มันกดยังไงอ่ะ
เอาไงเอายางแม่งเลย
มีเงินเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
ไม่มีเงินก็เอายาง
ผู้เล่นใหม่ยังทำแบบนี้เลยเหรอ
อย่าดราม่าอย่าขอร้อง
ไม่ได้ดราม่าครับก็นั่นแหละครับก็ตามนั้นเอาเลยครับอยากทำอะไรก็ทำเลย
ดราม่าเหรอ
ไป เฮ้ยมีคนมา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 
จอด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 
ฮัลโหลลงรถ
เฮ้ย ไอคนเดิมเนี่ยมันคนเดิมมันคนเดิมไอเนี่ย
โอ้แค่ 2,000
เฮ้ยมันชนด้วยเฮ้ย เอาแม่ง
เอาเลยชนเลยชนเลยงั้นชนเลย
โอ้ยกูล้มเลย มันสู้
ดีๆก็เก็บเงินมาหาความดีๆก็เก็บเงินมา
เออไม่ให้ก็ตาย
ไปเลยเนี่ย
ดูบนสะพานดิแม่งมีแต่รถจอดแล้วก็มีศพจอดแล้วมีศพ
ชิบหายแล้ว
ไปไปไป
ตกกลางถนนไปเลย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 
เฮ้ยมีรถมีรถ โอ้ยเฮียกู
ลงรถลงรถลงรถ
ลงรถ
จะให้ไหม เป็นรถมันจะพังรถมันจะพังเอามันเลย ชี้
มันจะพังแล้ว ล็อกรถล็อกรถ ยกมือขึ้น
113
เลข
336
มีเท่าไหร่
มีเท่าไหร่
เอามา3,000
มีอยู่800 800
มีรถมาอีก
มีอยู่ 800มีอยู่800
โอนมา
มันถอยมันถอย
อ้าวแล้วมีอยู่800
ไม่ได้ไปมาค่ะลงทวิต
มีอยู่8ได้ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่มีโทรศัพท์
แล้วใครเขาวิ่งมาวะฮัลโหล
ไอ้ตูนแม่งมือ
งัดยางมันก่อน พังเร็ว ล็อกรถล็อกรถ ลงมา
ไอ้เหี้ยกูโดนแสงอุตสา
ลงมา หนึ่ง
คนเดียวก็พอคนเดียวก็พอ
ลงมา ยกมือขึ้น มีเงินเท่าไหร่ ฮัลโหล
มี2,000
เอามา
200ได้เปล่า
ไม่ ก็เลือกเอาระหว่างส่งเงินกับตายอะ
กูตุยดีกว่า
โอเค ไอ้เหี้ยมันไม่มีใครยอมให้หรอกไอ้เหี้ย
เนี่ยเนาะพี่พอมันเลือกระหว่างตายกับไม่โดนปล้นเนี่ย
มันก็เลือกตายอยู่ดี
ใช่แต่กูเมื่อกี้กูเลือกโดนปล้นนะเพราะว่า 2,000 ยังไงก็คุ้มว่ะ ค่าหมอค่าเสียเวลาอีกใช่ปะ
ก็จริงอ่ะ
เอารถอีก
เออ กูยอมจ่ายว่ะ
แต่คนมันแบบว่ามันไม่ roleplay ไง
อืม
เหมือนในคนเมื่อกี้เสีย1,000อ่ะไปเลยอ่ะเห็นปะ
เออมันก็จริง1,000กับค่าเสียเวลาเนี่ย
ถ้ามันเสียเรามันกลับมาฟาร์มรอบก็ได้นะ
เจ้าเบอร์ตาย
ไม่โหดจังอ่ะ
เสียงแม่งเหมือนไก่ต้มเลย
ไม่ได้โหดคุณทำให้พวกผมโหดเอง
จริง
แค่เบอร์แค่เบอร์
จริง
ใช้เบอร์ใช้เงินจะตาย
กูสงสารเสียงว่ะ กูสงสาร ไม่ไหว
ไม่ไหว
เสียงคือแบบไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
มันจะฆ่าใจตาย
ไอ้เหี้ย เราเหี้ยอะไรนะ อย่าวิ่งตามกูอย่าวิ่งตามกูนะโปรด